สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ข่าวสารฟุตบอลในวันนี้ก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสโมสรของกัมพูชา ซึ่งก็เป็นสโมสรในลีกสูงสุดของทางด้านกัมพูชาพรีเมียร์ลีกก็ได้ยกพลมาอุ่นเครื่อง pre-season กับสโมสรของไทย ก็มีทั้งสโมสรจากไทยลีก1ไทยลีก2ครับ ผลปรากฏว่าสโมสรจากกัมพูชานั้นทำผลงานได้ไม่เลวครับ ในการมาอุ่นเครื่องที่ประเทศไทย โดยสโมสรของไทยนั้นมีเพียงทีมเดียวที่เอาชนะสโมสรจากกัมพูชาไปได้นั่นก็คือชลบุรี FC โดยชลบุรีนั้นสามารถเอาชนะสโมสรทิฟฟี่อาร์มี่ทีมในลีกสูงสุดของกัมพูชาไปได้1-0ครับ ส่วนคู่อื่นก็จะมีทีมการท่าเรือ FC ที่เสมอกับพนมเปญคราวไป1-1ส่วนที่เหลือนี่สโมสรของไทยพ่ายให้กับสโมสรของกัมพูชาเรียบโดนเผาเครื่องไปตามๆกัน ทีมสโมสรสมุทรปราการซิตี้ก็พ่ายให้กับสวายเลียงไป0-2โปลิสเทโลอันนี้โดนเยอะเลยพ่ายให้กับสวายเลียงไป0-3สุพรรณบุรี FC ทีมจากไทยลีก2อันนี้ก็โดนถล่มไปยับ0-3พ่ายให้กับพนมเปญคราว ทีมจากสโมสรกัมพูชาที่มาอุ่นเครื่องกับสโมสรไทยที่ประเทศไทยนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมในลีกสูงสุดของกัมพูชาพรีเมียร์ลีก อย่างพนมเปญคราวนี่ก็เป็นแชมป์ของกัมพูชาพรีเมียร์ลีกในปี 2022 แล้วก็ยังเป็นแชมป์ลีกคัพด้วย แล้วก็ในทีมมีตัวทีมชาติอยู่ถึง 7 คนด้วยกัน อย่างลิมพิสุทธิ์แล้วก็จันโพลิน แล้วก็อีกหลายๆคน ก็ถือว่าแข็งแกร่งทีเดียวสำหรับพนมเปญคราว โปรแกรมของสโมสรไทยที่จะเจอกับกัมพูชาอย่างพนมเปญคราวก็ยังมีทางด้านสโมสรราชบุรีมิตรผล FC ที่จะต้องเจอกับพนมเปญคราวในเกมอุ่นเครื่องก็วันที่ 13 นี้ แล้วการอุ่นเครื่องกับสโมสรไทยนี่ทางด้านสโมสรกัมพูชานี่ก็จัดเต็มตัวผู้เล่นเต็มระบบสโมสรจากไทยก็เช่นกัน ส่งตัวผู้เล่นตัวจริงลงมาอย่างเต็มระบบเหมือนกัน นี่คือการอุ่นเครื่องการลองทีม เขาลองทีม แต่เขาสามารถเอาชนะเราได้ ส่วนเราก็ลองทีมเหมือนกัน แต่เรานั้นแพ้ นี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าลีกของประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชานั้นก็พัฒนาขึ้นมา ลีกสูงสุดของกัมพูชานี่มีอยู่ 8 ทีมด้วยกัน ส่วนลีกของไทยเรานั้นก็ยังมีปัญหาถาโถมเข้ามากันอย่างไม่หยุด ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าไทยลีกนั้นจะได้ช่องไหนมาถ่ายทอดสด แถมมูลค่าทางการตลาดของไทยลีกนั้นก็ลดลงอย่างมาก ซึ่งตอนนี้ก็มีปัญหาต่างๆถาโถมเข้ามาไม่หยุดสำหรับ ทางด้านไทยลีกกับทางด้านสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ลิขสิทธิ์ของไทยลีกนั้นก็มีผู้ยื่นประมูลมา 50 ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งมันน้อยมาก ทางด้านบิ๊กออสนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ก็ได้กล่าวว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมขอยืนยันว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อช่วยกอบกู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเต็มกำลัง ท่านได้กล่าวเอาไว้ครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับสโมสรสมาชิก ส่วนอีกเรื่องก็เป็นเรื่องของแข้งดาวรุ่งวัย 24 ปีอย่างธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ที่เป็นบิ๊กดีลเซอร์ไพรส์ของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด ซึ่งเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนั้นจะมาร่วมทีมกับเมืองทอง แต่ว่าเกิดเหตุอุบัติเหตุเล็กน้อย เมื่อทางด้านสโมสรนั้นส่งไปเช็คความฟิตผลการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกรุงเทพปรากฏว่าความฟิตนั้นไม่เพียงพอคาดว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อยอีก 2-3 เดือนนั่นแหละครับ ถึงจะกลับมาฟิต 100% เหมือนเดิม จากข่าวทางด้านสโมสรเมืองทองนั้นก็กะจะให้เจ้ากันนั้นอยู่ที่เมืองไทยไปเลย เพื่อเรียกความฟิต หากกลับมาฟิตสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็กลับมาเช็คความพร้อมเช็คร่างกายกันอีกทีครับ ก็เอาใจช่วยเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนักเตะดาวรุ่งทีมชาติไทยกันครับ ให้ได้มาร่วมทัพกับเมืองทองยูไนเต็ด มาที่ข่าวคราวของทางด้านสุภโชคสารชาติกันบ้างครับ ก็ล่าสุดยิงให้กับทีมคอนโซเดซัปโปโลเป็นลูกที่ 2 แล้วครับสำหรับในลีกสูงสุดของเจ้าตัว ที่เมื่อวานพบกับอวิสปาฟุกุโอกะ โดยเกมนี้ทางด้านสื่อของญี่ปุ่นก็ได้ตัดเกรดให้กับทางด้านสุภโชคสารชาตินั้นมีคะแนนสูงที่สุดในทีมได้ไปถึง 8.1 คะแนน อย่างทางอาซาโนะนี่ก็ได้ไป 6.8 โคไมได้ไป 5.6 เฟอร์นันเดสได้ไป 5.6 อาราโนะได้ไป 6.4 คะแนนของสุภโชคนั้นโดดเด่นมากครับได้ไป 8.1 คะแนนเป็นคะแนนที่ดีทีเดียวครับแล้วก็สถิติของสุภโชคในเกมนี้น่าสนใจมากๆสถิติก็คือลงสนามไป 82 นาทีมีโอกาสยิง 2 ครั้งแล้วก็ยิงตรงกรอบ 2 ครั้งทำได้ 1 ประตูผ่านบอลไป 29 ครั้งสำเร็จไปถึง 23 ครั้งครอสบอล 1 ครั้งแล้วก็สปรินต์บอลสูงเป็นอันดับหนึ่งของทีมน่าสนใจทีเดียวครับก็หวังว่าสุภโชคจะดีวันดีคืนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปกันอีกข่าวครับสำหรับเอเลียส ดอเลาะนักเตะทีมชาติไทย ที่ไปค้าแข่งอยู่บาหลียูไนเต็ดลีกอินโดนีเซียกับเกมล่าสุดลงช่วยทีมบาหลียูไนเต็ดถึงขั้นต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวเพราะว่าโดนเข้าบอลหนักโดนเตะไปที่หัวครับก่อนหน้านี้สำหรับเอเลียสที่ไปค้าแข่งที่อินโดเกมก่อนหน้านี้นะก็โดนเตะหัวมาแล้วเหมือนกันแล้วก็โดนตบหน้าอีกต่างหากแต่แมตช์นี้ซึ่งเป็นแมตช์ที่ 2 ของเจ้าตัวโดนหนักกว่าเดิมก็เอาใจช่วยครับอย่าได้เป็นอะไรมากนะครับหวังว่าจะหายกลับมาเล่นได้โดยเร็วครับแหม่ไปเล่นลีกอินโดซะด้วยลีกนี้ยิ่งเล่นแรงๆอยู่ด้วยสิครับ มาต่อกันอีกข่าวครับ กับทางด้านสโมสรไทยลีกอย่าง BG ปทุม ก็ได้ปรับปรุงสนาม หลังจากใช้สนามแข่งขันฟุตบอล U17 ชิงแชมป์เอเชีย เสร็จสิ้นไปก็ได้มีการต่อเติมอัฒจันทร์เพิ่มอีกหนึ่งด้านให้ครบเป็น 4 ด้านแล้วครับ คาดว่าจะสามารถจุผู้ชมได้ถึง 15,000 คนเลยทีเดียวครับ ตอนแรกทางด้านสโมสรก็ตั้งใจจะสร้างสนามใหม่แต่ก็ต้องยกเลิกไปครับ เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก สโมสรเห็นว่าสนามเดิมนั้นสามารถต่อเติมได้ แล้วก็ปรับปรุงได้ก็เลยทำอัฒจันทร์เพิ่มอีกหนึ่งด้านดีกว่าครับ เจ้าของที่ดินด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ขายที่ดินให้แล้ว ก็เลยนำที่ดินตรงนั้นมาสร้างอัฒจันทร์เพิ่ม คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณต้นปีหน้านะครับ ถ้าเสร็จนี้จะเป็นสนามแทบจะสวยที่สุดในไทยลีกเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าพื้นหญ้านั้นเนียนกริบ แล้วที่ผมชอบสำหรับสนาม BG Stadium นี่ก็คือไฟส่องสว่างครับ เวลาถ่ายทอดสดออกมาภาพนั้นสวยทีเดียว สว่างจ้าชัดเจน รวมถึงมุมกล้องในการถ่ายทอดสดของสนามนี้ด้วยครับทำได้ดีทีเดียว แต่การก่อสร้างนั้นมีติดขัดนิดหน่อยครับ แก้ไขได้ก็คืออัฒจันทร์ทางด้านที่สร้างใหม่เนี่ยมันจะขาดทางด้านซ้ายไป 4 เมตร เพราะว่ามันไปติดกับโชว์รูม ทางสโมสรก็ได้แก้ปัญหาโดยการขยับพื้นหญ้าไปทางด้านขวาครับ ขยับไปทางด้านขวาอีก 4 เมตร เพื่อให้มันพอดีกับอัฒจันทร์ แก้ไขได้ไม่ยากครับ ครับ แล้วนี่ก็คือข่าวฟุตบอลในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบฝากกดถูกใจกันด้วยนะครับ กดคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ